สวัสดีค่ะ Anchana ที่ดินระยองนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในแปลงที่ดินนะคะ แปลงนี้เนื้อที่ 15 ไร่ อยู่ที่ตำบลทางเกวียนนะคะอำเภอแกลงจังหวัดระยอง แปลงนี้เนื้อที่ 15 ไร่ เราจะเห็นได้ว่าถนนด้านหน้านะคะ หน้ากว้าง 100 เมตร นำเสนอเลยนะคะ แปลงนี้สามารถเก็งกำไรได้แบ่งล็อกจัดสรรได้สำหรับท่านที่จะนำไปแบ่งล็อกจัดสรรหรือทำบ้านจัดสรรทำแบ่งล็อกขายนะคะ แปลงนี้เหมาะมากๆเลย เดี๋ยวเราพาชมที่ดินกันนะคะ ค่ะพื้นที่ด้านในพื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสำหรับท่านที่ต้องการนะคะ แปลงเล็กกว่านี้ก็สามารถติดต่อเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดสรรให้ ทั้งหมดเนื้อที่ 15 ไร่หน้ากว้าง 100 เมตร เข้ามาจากถนนบ้านบึงแกลงประมาณ 1 กิโลนะคะ จัดสรร แบ่งล็อกขาย เก็งกำไร สร้างบ้าน ทำสวน สร้างโรงงาน โกดังเก็บสินค้า สะดวกมากเลยนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อ Anchana ได้เลย เบอร์โทร 099-110-5495 นะคะสวัสดีค่ะ แล้วติดตามชมคลิปถัดไปของ Anchana ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวยมากๆเลย เย้